เอ๊ะจริงหรือเปล่าใส่ร้ายป้ายสีเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับมันต้องเรียกมาสอบถามกันอีกไงนะครับมันต้องเรียกมาสอบถามเอาวิดีโอตัวนี้ไปให้เขาดูนะครับไม่ต้องเรียกมาสอบถามนะครับเห็นไหมมันถ่ายหน้ากันทุกคนทุกคนเนี่ยนะครับแต่เก็บโจ้กกอกไว้นะครับ <laughs> โจ้กกอกเขาก็เว่อเว่อไปกับชาวบ้านก็อย่างนั้นแหละนะครับโจ้กกอกนะครับบอกเจ้าหน้าที่เลยนะไอ้เสียงโจ้กกอกเนี่ยนะคนนี้นะครับไม่ต้องไล่เขานะครับว่า เขาก็อห่อหมกไว้หมดนะโจ้กกอกนะครับเหลือโจ้กกอกไว้คนหนึ่งนะครับว่าใครเป็นคนถ่ายนะครับนะตอนทะเลาะเนาะนะครับนะ นะครับอุ้ยตกใจจีเจโดนใส่กุญแจมือแล้วนะครับไอหมูตอนนะครับเน่าตัวดีนะครับไอหมูเน่านะครับยุแยงนะสั่งให้สะใจหัวเราะชอบใจนะครับใช่ถ้ากรรมเลยติดคุกกับพวกนั้นก็คงจะอยู่ไม่ได้ใช่ครับเห็นแล้วหัวใจจะวายเศร้าใจค่ะนะครับคุณธารารัตน์นะครับนะครับเขาจะไปยื่นเรื่องกฎ5ข้อละลงนะครับ นี่ละลงกันนะครับนะครับไปยื่นกฎ5ข้ออย่าไปบอกว่าร้องเรียนสินะครับจะไปร้องมันคนละเรื่องนะครับ ไปยื่นเรื่องนะครับผิดกฎ5ข้อนะครับนั่นแหละไปเลยนะตรงนะเตไปนะเตไม่ไปก็นะครับเอาผ้าถุงมานั่งอยู่สวนนะครับเอามานั่งอยู่ที่นะครับบ่อปลานั่นนะครับมานั่งเลี้ยงวัวใส่ผ้าถุงไปด้วย นะครับเราก็ตกใจจ้ะซาบู อิ้วนะครับจะไปตกใจอะไรผัวเมียเขาทะเลาะกันเราอย่าไปหลงนะครับตรงนั้นอย่าไปหลงอย่าไปหลงกับตาชาญนะครับเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะครั้งที่แล้วก็มาทำคอนเทนต์ถีบประตูเห็นไหมล่ะ นั่นแหละเขานึกอะไรไม่ได้ก็ถ้าทำแบบนี้คอนเทนต์แต่เรื่องมันนะครับผิดแน่นอนนะกฎหน้าข้อนะคุณย่าโต้นะครับเห็นไหมครั้งที่แล้วก็มาทำคอนเทนต์นะครับเคาะถีบประตูตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มกลับไปนะก็คนดู 4,000 5,000 ตาชาญเห็นไหมมาวันนี้มากวาดนั่นกวาดนี่แล้วเป็นไงน่ะ นะครับก็มาทะเลาะกันงงงิงงงงิงละผลสุดท้ายใครได้นะครับยายสมควรไม่มี YouTube นะครับ ไม่มีช่อง YouTube นะตาชาญได้ นะครับเราอย่าไปให้ใส่ใจนะครับถ้าเราใส่ใจเรื่องเล็กๆกับมันอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ตาชาญนะครับอย่าไปหลงตามตาชาญนะครับมันไม่ใช่ทะเลาะกันนะครับที่แท้จริงนะครับตาชาญกลับมาเพื่อทำคอนเทนต์นะครับ ในนี้ก็มองกันไม่ออกนะครับแย่จังอ่ะเพิ่งเห็นธาตุแท้ของคนนะครับ นะครับมันไม่ใช่ตรงนี้อาจจะเป็นนะครับคอนเทนต์นะครับมันไม่ใช่ธาตุแท้หรอก ตาชาญเมาชวนยายทะเลาะนะครับนะโอ้ยนะครับลุงบางคนไม่เชื่อหรอกนะครับนะครับมันก็พูดอย่างนั้นอ่ะคนเราอ่ะนะครับมันก็พูดไปอย่างนั้นมันเรื่องทะเลาะมันก็ทะเลาะจริงอ่ะนะครับมันเขาเรียกว่าสร้างคอนเทนต์นะครับสร้างคอนเทนต์เหมือนเสาไฟไงนะครับเหมือนเสาไฟกับเรื่องร้องเรียนเนี่ยนะครับทำอะไรเขาก็สร้างให้มันเป็นประเด็นน่ะเขาจงใจนะครับหลังคาของจำเลยนะเขาจงใจ นะครับเขาจงใจนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่จงใจนะมันไม่มีทางนะมันจะทำมายื่นมาเพื่ออะไรนะครับมันจงใจเพื่อให้เกิดเป็นประเด็นนะครับท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่พวกมันคิดนะครับ สิ่งที่พวกมันคิดเดี๋ยวจะย้อนกลับพวกมันหมดนะครับย้อนกลับจะไม่มี YouTube คนไหนอยู่ได้สักคนเลยไม่เชื่อคอยดูสิมันมาสร้างความปั่นป่วนที่นั่นนะครับ YouTube ต่างถิ่นให้กลับบ้านกันหมดนะครับหรือไม่ก็ย้ายออกนอกพื้นที่กกอกกันหมดเลยนะครับ นะครับใครจะมาเช่าอยู่ที่นั่นคุณอย่ามาอยู่แบบนี้นะครับไม่ได้นะครับเห็นไหมมันมีไม่กี่ตัวหรอกที่เราเห็นกันในคลิปอะนะครับมันสร้างให้ YouTube คนอื่นๆเขาเดือดร้อนด้วยนะครับ นะครับเมเดสตอรี่แล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับไปต่างถิ่นนะครับถึงคุณไม่ได้สร้างแต่เราก็ไม่รู้ว่าพวกคุณคุยกันมาก่อนหรือเปล่านี่ครับที่จะสร้างเรื่องบัดนี้นะครับ ที่จะสร้างเรื่องไอ้นี้นะครับนะต่างถิ่นต้องไปหมดนะครับ YouTube ต่างถิ่นต้องออกนอกพื้นที่นะครับเพราะคุณผิดกฎ5ข้อนะครับลุงจิมมงจิมมี่นี่ไปหมดนะครับไม่ต้องเอาอยู่นะครับ นะครับเพราะผิดกฎ5ข้อมาสร้างความปั่นป่วนให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกัน นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณนะครับทำกันขึ้นมาใครจะไปรู้คุณจะบอกว่าพวกคุณไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นนะไม่เชื่อนะครับไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับนะ ตาจอที่ทำคอนเทนต์มาแล้วร้องไห้กระเตะประตูกวาดวัดนะครับนั่นแหละมันก็เหมือนเดียวกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวกลับไปก็มีคนดูนะครับใครดู FC ของเขานะครับ FC ของเราก็ไปดูด้วยนะครับว่าตาชาญจะไปคุยเรื่องอะไรไปสืบนะครับแน่ไปสืบนะครับว่าตาชาญจะไปคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับตาชาญจะเพิ่มเติมเรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้นเหตุตาชาญนะครับนะครับนะไม่คอมเมนต์เขาลงอ่ะโดนนะแต่อีเธอกับไอโองราชบุรีอยู่ครับนะนะครับ ไม่คอมเมนต์กันลุงอ่ะโดนอีเธอกับไอโองราชบุรีอยู่ค่ะ นะครับ นะครับเพียงตะวันชันแน่จีเจคูเกออัชลานะครับ